ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะเดินทางไป จังหวัดนครปฐมนะครับ ไปกันที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ด้วยรถไฟนะครับ ในราคา ยี่สิบเก้า บาท จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีหลักสี่นะครับ การที่เราจะไปนครปฐมนะครับ เราจะต้องไปลงที่บางซื่อกันก่อนนะครับ แล้วก็ ไปกันที่ตลิ่งชัน แต่การซื้อตั๋วนะครับ ก็ซื้อตั๋วจากหลักสี่ไปตลิ่งชันได้เลยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนโยบายนะครับ ที่รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ย ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ก็คือหลักสี่ไปตลิ่งชัน เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปซื้อกันเลยครับ เราจะได้ตั๋วออกมานะครับ เป็นแบบนี้ เป็นเหรียญนะครับ จากนั้นเราก็ จะเดินทางนะครับ ไปที่ตลิ่งชันกัน โดยเราจะนั่งรถไฟนะครับ ไปลงกันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันก่อนครับ
สถานีต่อไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ The next station is กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station.
เมื่อเราออกมาจากรถไฟแล้วนะครับ ให้เราเดินตรงกันก่อนครับ แล้วก็เดิน ลงบันไดเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นครับ เราจะเห็นว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ตลิ่งชันเนี่ยให้เดินไปทางซ้ายมือนะครับ ไปชานชาลาที่ เก้า และ สิบ นะครับ เราก็เดินตรงกันไปเลยครับ ตรงป้ายบันไดเลื่อนนะครับ ก็จะมีเขียนคำว่าชานชาลาที่ เก้า อยู่นะครับ เราก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนนี้เลยครับ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าถ้าเราอยากจะดูรอบรถไฟที่ออกนะครับ ว่าออกรอบไหนเราจะจองตั๋วรถไฟเนี่ย เราจะดูที่ไหนนะครับ ก็คือดูที่นี่นะครับ แอป เอส อาร์ ที D Ticket นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะไป นครปฐมใช่ไหมครับ ผมก็เลือกจากตลิ่งชัน แล้วก็ไปนครปฐมครับ ก็จะมีบอกไปวันไหน มีคนไปด้วยกี่คนนะครับ รวมถึงเมื่อกดคำว่าค้นหานะครับ ก็จะมีจำนวนรอบออกมาให้ดูนะครับ ว่ามีรอบไหนบ้างนั่นเองครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะมารอรถไฟ ไปตลิ่งชันเนี่ยกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งรถไฟที่จอดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับ ไม่ใช่สายที่ไปตลิ่งชันนะครับ สายที่ไปตลิ่งชันเนี่ยก็อาจจะต้องรอก่อนนั่นเองครับ การใช้เวลาเดินทางไปจังหวัดนครปฐมนะครับ หรือว่าไปองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย ก็ใช้เวลาเดินทางนะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ กว่าจะถึง ถือว่าใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็นั่งรถไฟชิวๆนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเนาะ โอเคครับ ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นกันไปที่สถานีตลิ่งชันกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีตลิ่งชันแล้วนะครับ เราก็จะเดินลงบันไดเลื่อนลงไปนะครับ เพื่อไปต่อ feeder นะครับ ที่เป็น รถไฟแบบรางกันครับ วันนี้ก็มาครึ่งทางละ อีกนิดเดียวครับ ก็จะถึงแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนกันเลยดีกว่า ลงบันไดเลื่อนไปแล้วนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินตามทางออกได้เลยครับ ก็คือเดินตรงไปก่อนเนาะ จากนั้นให้เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อขึ้นไปออกได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกของสถานีตลิ่งชันนะครับ แต่เราเนี่ยจะไปกันต่อที่ feeder นะครับ ไปนครปฐมให้เราเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ เพื่อซื้อตั๋วนั่นเองครับ ซึ่งตอนที่ผมซื้อตั๋วนะครับ ราคาก็ถูกมากเลย เพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะครับ จากนั้นให้เราเดินตรงมาครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ จะเห็น ตรงนี้นะครับ มีคนรอเยอะๆ เราก็เดินตรงกันมานะครับ เพื่อมารอ รถไฟ feeder นะครับ ไป จังหวัดนครปฐมกัน สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีรั้วสีแดงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้เรามารอรถไฟกันบริเวณนี้ได้เลย สำหรับการเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ก็อาจต้องมีการคำนวณเวลาเนี่ยที่จะมาถึงให้ดีๆนะครับ เพราะว่ารถไฟเนี่ยก็จะไม่รอเราอยู่แล้วเนาะ โอเค ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นกันแล้วครับ
โปรดทราบที่นี่ สถานี กรุณาหลีกทางก่อนที่จะขยับขบวนรถโปรดตรวจสิ่งของและสัมภาระขอ ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้ที่นั่งกันแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวกันออกเดินทางได้ Let's go ครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐมนะครับผม เห็นไหมครับ ก็เดินทางไม่ยากเลยนะครับ ใช้งบเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็สามารถไปถึงจังหวัดนครปฐมได้แล้วครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ บรรยากาศรอบๆ การนั่งรถไฟนะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ลองดูกันนะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ สถานีนครปฐมครับ เราจะเดินลงกันแล้วนะ สถานีนะครับก็จะมีคนที่ลงเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยก็จะมาเที่ยวกันที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูองค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับ ตอนลงจากรถไฟเนี่ยเราก็เดินตรงกันอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อไปหาสถานีนครปฐมนะครับ จะมีป้ายเขียนบอกอยู่ นั่นก็คือป้ายนี้เลยครับอ่าเราก็เดินตรงมุ่งหน้ากันออกไปเลยนะครับ ข้างหน้าของเราเนี่ยครับ ก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับทุกคน จากนั้นนะครับเราก็จะเดินไปกันที่องค์พระปฐมเจดีย์กันครับ ก็จะมีตลาดนะครับ มีของกินมากมายเลยนะครับ อยู่ระหว่างทาง ใครที่เป็นสายกินเนี่ยก็มาซื้อได้นะครับ อร่อยทุกร้านเลยครับ การเดินทางไปองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ หรือว่าจังหวัดนครปฐมเนี่ย ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมไปที่ไหนอีก หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ใต้คลิป แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปปลายปีแล้วนะครับ ไปดูกันว่าปีหน้าเราทำอะไรกันเนาะ ไปครับ